สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ นะก็ เจอกันเช่นเคยนะครับ พี่น้อง ในยาม เที่ยงเนาะ นะเกือบบ่ายโมงแล้วนะ FC ก็เมื่อสักครู่เนาะไป ยืมผ้าเต็นท์นะฮะจาก ศาลากลางเนาะหมู่บ้าน มา เตรียมไว้นะ FC เพราะว่าตอนนี้มืดฟ้ามืดฝนมานะครับ มืดตึ๊บมาเลย แล้วก็เตรียมป้องกันเนาะ วันนี้ตอนเที่ยงเนาะกินเมนูที่แม่มาต่อยทำนะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะ FC ทำเองนะฮะ FC ไม่ต้องซื้อนะครับเพราะว่าแม่มาต่อยมี เส้นก๋วยเตี๋ยวแห้งนะฮะ ก็ ทำน้ำซุปเองนะ FC โอ้โห น่าอร่อยนะครับผม น้ำเสียดายน้ำเล็กไปน้ำหน่อยไปหน่อย น้ำมันแห้งเนาะ ธรรมดาหน้าแล้งนะ FC หน้าหนาวไม่ใช่หน้าแล้งหน้าหนาว น้ำก็เริ่มแห้งนะฮะ มาครับทุกท่านโอ้ย แซ่บๆมื้อเที่ยงนะฮะ ก็เดี๋ยวทานข้าวเสร็จเนาะ ถ้าฝนฟ้าไม่ตกนะฮะก็จะทำการขยายนะขยายข้าวออกไปอีกนะฮะ เนื่องจากมัน เราตากหนาไปหน่อยนะฮะ กลัวมันไม่แห้งเนาะก็จะขยับขยายออกไปนะฮะ โอ้ก็ทำงานทั้งวันนะฮะ FC วันนี้ สุดยอด อร่อย นะก็ ให้พี่น้อง FC ไลน์มาบอก นะครับว่า จะมีการเลื่อนคำพิพากษานะฮะ คำพิพากษานะเลื่อนการตัดสิน ออกไปเป็น ปลายเดือนธันวา อันนี้มัน
โอ้ย
จริงหรือไม่จริงนะฮะ FC แล้วพรุ่งนี้ เราจะได้ไปหรือเปล่านะก็เตรียมตัวแล้วนะ FC นะ วางแผนนะได้ลงตัวนะเคลียร์ทุกอย่าง นะครับ ไปตาม step เนาะ นะก็ดูข่าวนะบอกว่าจะมีการเลื่อนนะ ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จนะฮะ เนาะ
ว่าแซ่บไปเลย
นะ ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเท็จแล้ว เราจะทำยังไงดีนะเราจะได้ไปหรือไม่ได้ไปเนาะ
ถ้าไม่ใช่เราก็ไม่ต้องไปเราก็ทำงานแล้ว
ถ้าเป็นข่าวจริงแล้วก็ จะได้ทำงานนะ FC ถ้าเลื่อนจริงๆเนาะ
มันหอมกระเทียมเจียวนะ
อร่อยครับพี่น้อง โอ้แบบนี้ไม่
ลูกขึ้นมาเลยลูกนะ
คือมาอะไร
กินแล้วบอก
โอ้ แบบใหญ่เห็นเนาะ
เออ
หน่อไม้ลงแท้
ก็รู้แล้ว
หึ ต้มก็กินท่านหมดเนาะ อืม ปิดมันประตู
โอ้ไอเดียเต็มถ้วยเลย
เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบลกินหมดไหมลูกหมดเนาะ
ว่าเวลาค่อยแล้วมาสองหัวทั้งหมด ถ้าไม่กินเกลือที่สาม พ่อแม่
นะก็ กินไปพูดไปเนาะทุกท่านเนาะก็อย่าเบื่อกันนะฮะ
คือผ่านเลย
FC
แม่
หืม
คือผ่านเลยตะเกียบเหรอ
จะเก็บว่านเนี่ย
นะก็
เอาเห็นเลยนะ
ยังไงล่ะ เนาะ FC คอมเมนต์มาด้วยนะฮะถ้ายังไงเนาะบางทีผมไม่ได้ติดตามดูนะ FC เรื่องจริงหรือ ข่าวจริงหรือข่าวเท็จนะฮะ FC เอาแบบนี้แหละครับ ข่าวจริงหรือข่าวเท็จนะฮะในการเลื่อนนะ การตัดสินเนาะ
อันต้มก็ไม่ใช่ได้กินอยู่
แล้วอีกอันนึง นะครับพี่น้อง ผมทำแค่คลิป2คลิปนะ FC บอกหาว่าผมงมงาย นะครับ
มันไม่ใช่งมงายมันเป็นข่าวที่เราติดตาม
ไม่ คนละเรื่องเดียวกันเลย
เรื่องอะไร
พ่อทำข่าวเรื่องเลขนี่
อืม
เลขความฝันกับเลขรถนะกับเลขอาจารย์นอตตี้
มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
มันตรงกันเป๊ะ นะครับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะไม่ได้งมงายนะ FC เนาะแล้วแต่ใครจะเชื่อนะครับ เนาะมันเป็นแนวทางของคน ชอบหวยนะครับ FC ถ้าผมไปทำคลิปเกี่ยวกับสายหวยนี่ FC จะไม่ว่าโอ้งมงายงมงายงมงายไร้สาระงมงาย เนาะ นี่แหละที่ผมพูดนะคนเรามันไม่เหมือนกันนะฮะ คนเหมือนกันอยู่แต่ ต่างความคิดนะครับพี่น้อง เหมือนผัวกับเมียเนี่ย นะฮะ
เจ้าก็ยังชอบคล่อง ไปตลาดใช่ไหม
ผัวกับเมียเนี่ยอยู่ด้วยกันยังทะเลาะกันนะ FC เถียงกันนะลิ้นกับฟันเนาะมันเรื่องธรรมดานะครับพี่น้อง นับภาษาอะไรกับ หลายๆคนเนาะ
พูดมาได้งานพอดีดิลูก
แล้วก็ จะให้เอาใจทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้นะฮะ เอาใจเราตัวเองดีกว่านะฮะ ฝากพี่น้องด้วยนะครับ นะ ข่าวจริงหรือข่าวปลอมเนาะในการเลื่อน นะการตัดสินนะครับพี่น้องอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ